จงอย่ามองกระจกเด็ดขาด สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Mirror ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 53 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้ว ก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะว่าด้วยเรื่องราวของเบนคาร์สันหรืออดีตนายตำรวจที่ตอนนี้ชีวิตกำลังตกอับ เบนได้อาศัยอยู่กับแองจี้หรือน้องสาวของเขาที่อพาร์ตเมนต์ ซึ่งดูเหมือนว่าวันนี้เบนเนี่ยจะมีนัดสมัครงานเป็นยามที่ห้างแห่งหนึ่ง มันเป็นห้างร้างใจกลางเมืองที่มีชื่อว่าเมนฟลาเวอร์ และพอมาถึงยามอีกคนเลยเล่าประวัติของห้างแห่งนี้ให้เขาฟัง โดยที่นี่เคยเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นเมื่อ 15 ปีก่อน และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ห้างแห่งนี้จึงถูกทิ้งร้าง และไม่มีวี่แววที่จะกลับมาเปิดอีกเลย ซึ่งก่อนที่ห้างแห่งนี้จะถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว มันเคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อน และพอเล่าจบ ยามคนนั้นก็ได้พาเบนเดินดูภายในห้าง จากนั้นเบนจึงสังเกตไปเห็นถึงความผิดปกติบางอย่าง โดยเขาได้มองไปเห็นกระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางห้าง และพบว่ามันเนี่ยยังสะอาดเหมือนใหม่อยู่เลย ต่างจากส่วนอื่นๆ ที่ทั้งเก่าและโทรมไปหมด เบนเลยถามยามคนนั้นไปว่า คุณทำความสะอาดกระจกบานนี้ด้วยงั้นเหรอทำไมมันถึงดูสะอาดจัง ยามคนนั้นเลยอธิบายให้เบนฟังว่า มันเป็นฝีมือของแกรี่ หรือยามคนก่อนที่เคยทำงานที่นี่ เขาหลงใหลกระจกพวกนี้มาก และใช้เวลาทั้งคืนเพื่อทำความสะอาดมัน จากนั้นเขาก็อธิบายหน้าที่ต่างๆ ให้เบนฟัง โดยเบนต้องรับหน้าที่เป็นยามเวรดึกและต้องเดินสำรวจภายในห้างแห่งนี้ทุก 3 ชั่วโมง ส่วนนี้คือที่พักของเบนในคืนนี้ ซึ่งหลังจากที่คุยกับยามคนนั้นเสร็จ บ่ายวันเดียวกัน เบนก็ได้แวะไปหาลูกของเขาที่บ้านภรรยา แต่พอเอมี่หรือภรรยาของเบนกลับมาเห็นเขา เธอเนี่ยก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่จู่ๆเบนก็โผล่มาที่นี่โดยไม่บอกเธอก่อน ซึ่งในฉากนี้มันจะทำให้เราได้รู้ครับว่าเบนกับเอมี่ได้เลิกกันไปนานแล้ว หลังจากที่เบนถูกไล่ออกจากการเป็นตำรวจ เขาเนี่ยก็กลายเป็นคนติดเหล้าและใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อย จนท้ายที่สุด เอมี่เนี่ยก็ทนไม่ไหวและได้ขอเลิกกับเบนไป จากนั้นเบนจึงพยายามขอคืนดีกับเอมี่อีกครั้ง และบอกว่าตอนนี้เขาเนี่ยเลิกกินเหล้ามาได้ 3 เดือนแล้ว แต่ถ้าว่าสุดท้ายเอมี่เนี่ยก็ไม่ยอมใจอ่อน แต่มาที่ตอนกลางดึก ดูเหมือนว่าคืนนี้จะเป็นคืนแรกที่เบนจะต้องมาทำงานเป็นยามเวรดึก โดยในระหว่างที่เขากำลังเดินตรวจตาในห้างอยู่นั้น เบนเนี่ยก็ได้สังเกตไปเห็นว่าที่กระจกบานใหญ่มันมีรอยมือของใครบางคนติดอยู่ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันไม่เคยมี เบนจึงพยายามลบรอยมือนั่นออก แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามลบมันยังไง รอยมือปริศนานั่นก็ไม่ยอมหายไปสักที และพอเบนมองเข้าไปในกระจก เขาก็เห็นภาพสะท้อนว่าที่ประตูด้านหลังของเขาเนี่ยมันกำลังเปิดออก แต่พอเบนลองหันกลับไปมองประตูบานนั้นจริง ๆ เขาก็เห็นว่ามันปิดอยู่ ซึ่งพอเขาลองไปเปิดประตูบานนั้นดู ก็พบว่ามันคือประตูห้องใต้ดินนั่นเอง แต่มาที่เช้าวันรุ่งขึ้น ในขณะที่เบนกำลังจะกินยาเพื่อรักษาอาการติดเหล้าของเขา จู่ๆแองจี้ก็ได้เข้ามาถามเบนว่าเขาโอเคหรือเปล่า เพราะเธอเห็นว่าช่วงนี้เบนเนี่ยดูเครียดมาก เบนเลยบอกว่าใช่ เขาคิดมากเรื่องงานใหม่ของเขา ไหนจะเรื่องเงินที่ต้องหามาเลี้ยงปากท้องอีก แองจี้เลยบอกให้เบนลองไปหางานประจำตอนกลางวันทำดู เพราะมันน่าจะเหมาะกับเบนมากกว่า ซึ่งหลังจากที่คุยกับแองจี้เสร็จ จู่ๆเขาเนี่ยก็เริ่มเห็นภาพหลอนของตัวเองในกระจก แต่มาที่กลางดึกในคืนวันเดียวกัน เบนก็ได้มาทำงานเป็นยามเวรดึกของเขาเป็นคืนที่สอง โดยหลังจากที่เขาเดินสำรวจความเรียบร้อยภายในห้างเสร็จ เบนก็ได้สังเกตไปเห็นว่ารอยมือบนกระจกบานเดิมที่เขาเห็นเนี่ยมันดูชัดขึ้น เขาเลยตัดสินใจลองเอามือไปวางไว้ที่กระจก เพื่อเปรียบเทียบรอยมือนั่นดู แต่แล้วกระจกบานนั้นก็เกิดรอยร้าวขึ้นมา และได้บาดมือของเบนไป ซึ่งพอเบนลองหันไปมองกระจกบานนั้นอีกที รอยร้าวนั่นก็ได้หายไปซะแล้ว และไม่นานเบนเนี่ยก็เริ่มเห็นภาพหลอนในกระจกบานนั้น โดยมันเป็นภาพของผู้คนที่กำลังถูกไฟเผา จากนั้นเปลวไฟนั่นก็เริ่มลามมาเผาร่างของเบน เขาได้เริ่มถูกไฟเผาจนทั่วทั้งร่าง แต่ในความจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเห็นมันเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนในกระจก เบนพอรู้แบบนั้นเนี่ยก็ตกใจมาก เพราะสิ่งที่เขาเห็นรวมถึงความรู้สึกทุกอย่างมันเหมือนจริงมาก ซึ่งหลังจากที่เบนตั้งสติได้ เขาก็ได้บังเอิญมองไปเห็นกระเป๋าตังค์ของใครบางคนที่ตกอยู่แถวนั้น และพอเขาเปิดดูก็ปรากฏว่าเป็นของแกรี่ หรือยามคนก่อนนั่นเอง เบนจึงนำกระเป๋าตังค์ของแกรี่กลับมาค้นดู และได้เจอกับเศษกระดาษข้อความบางอย่าง มันเป็นข้อความที่เขียนว่าเอเซเกอร์ มันจึงทำให้เบนเริ่มสงสัยไปมากกว่าเดิม จากนั้นเบนก็ได้กลับเข้าไปในห้างแห่งนั้นอีกครั้งเพื่อหาเบาะแส ซึ่งในขณะที่เขากำลังเดินสำรวจส่วนต่างๆภายในห้างอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีเสียงกรีดร้องปริศนาดังขึ้น เบนจึงรีบตามเสียงปริศนานั่นไป และพอมาถึงเขาเนี่ยก็กลับไม่พบใครเลยสักคน แต่ในขณะที่เบนกำลังจะเดินกลับ เขาก็ได้บังเอิญมองไปเห็นภาพสะท้อนจากในกระจกที่วางอยู่แถวนั้น และพบว่ามันมีมือของใครบางคนโผล่มาจากห้องลองชุด แต่พอเบนลองหันไปมองที่ห้องนั่น เขาก็กลับไม่เห็นมือที่ว่าเลย เบนเลยตัดสินใจนำกระจกบานนั้นมาตั้งไว้ที่หน้าห้องลองชุด เพื่อดูให้แน่ใจว่าเขาเนี่ยไม่ได้เห็นภาพหลอนไปจริงๆ ซึ่งทันทีที่เบนลองมองเข้าไปในกระจก เขาก็ได้เห็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ซึ่งในเวลาเดียวกันก็ดูเหมือนว่าไมเคิลหรือลูกชายของเบนเองก็จะมองเห็นภาพหลอนด้วยเช่นกัน เขาได้ตื่นขึ้นมากลางดึกและตะโกนบอกแม่ของเขาไปว่าผมเห็นผู้หญิงอยู่ในกระจก เอมี่เลยพยายามปลอบไมเคิลและบอกว่าลูกแค่อาจฝันร้ายไปเอง ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมา เบนจึงนำเรื่องทั้งหมดที่เขาเจอมาไปเล่าให้แองจี้หรือน้องสาวของเขาฟัง แองจี้เลยบอกว่าเบนอาจเครียดไปเองก็ได้เพราะหลังจากที่เบนถูกไล่ออกจากการเป็นตำรวจ เธอก็เห็นเบนฝันร้ายมาโดยตลอด จากนั้นเบนก็เล่าต่อว่าเขารู้สึกเหมือนกระจกพวกนั้นมันกำลังมองเขาอยู่ แองจี้เลยปลอบใจพี่ชายของเธอไป มันไม่มีอะไรอยู่ในกระจกทั้งนั้น เธอคิดว่าเบนอาจเครียดเรื่องปัญหาชีวิตมากไปหน่อย เลยอาจทำให้เห็นภาพหลอน พี่รีบกลับไปพักผ่อนได้แล้ว แองจี้กล่าว แต่มาที่ในเวลาต่อมา ในขณะที่เบนกำลังนอนหลับอยู่ จู่ๆก็ได้มีพัสดุกล่องหนึ่งส่งมาถึงเขา โดยคนที่ส่งมาก็คือแกรี่หรือยามคนก่อนนั่นเอง ซึ่งพอเบนลองเปิดมันออกมาดู เขาก็ได้พบหนังสือพิมพ์มากมายที่ถูกใส่เอาไว้ มันเป็นข่าวการเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้างเมนฟลาวเวอร์ บ่ายวันนั้นเขาได้ตัดสินใจกลับไปหาโลเรนโซหรือยามตอนต้นเรื่องอีกครั้ง โลเรนโซจึงบอกว่าวันนี้เขายุ่งมากเพราะเมื่อกี้พวกตำรวจเนี่ยเพิ่งจะแวะมาที่นี่และบอกว่าพวกเขาได้พบศพของแกรี่หรือยามคนเก่าที่สถานีรถไฟใต้ดินเบนจึงถามต่อว่าตำรวจได้บอกสาเหตุการตายหรือเปล่าโลเรนโซจึงบอกว่าไม่พวกเขาไม่ได้บอกซึ่งพอพูดจบโลเรนโซก็ได้รีบเดินจากไปทันที ในเวลาต่อมาเบนเลยเดินทางไปหาเอมี่หรือภรรยาของเขาที่โรงพยาบาลซึ่งเอมี่เนี่ยเป็นหมอนะครับเบนเลยขอให้เธอช่วยพาเขาไปดูศพของแกรี่หน่อยเพราะเบนเนี่ยอยากรู้ว่าแกรี่ตายยังไงเอมี่ได้ถามเบนกลับว่าทำไมคุณถึงอยากรู้ว่าเขาตายยังไงตอนนี้คุณไม่ได้เป็นตำรวจแล้วคุณไม่มีสิทธิ์สืบสวนอะไรทั้งนั้นเบนเลยบอกเอมี่ว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับเขาซึ่งเบนเนี่ยก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ก่อนที่แกรี่จะตายเขาได้ส่งพัสดุกล่องหนึ่งมาให้ผมทั้งๆที่ผมกับเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนภายในกล่องใบนั้นมีข่าวเพลิงไหม้ห้างมันเหมือนว่าเขาต้องการจะบอกหรือเตือนอะไรบางอย่างกับเบนซึ่งสุดท้ายเอมี่เนี่ยก็ยอมใจอ่อนและตัดสินใจพาเบนเข้าไปดูศพของแกรี่ โดยพวกเขาเล่าว่าแกรี่ได้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายโดยการเชือดคอตัวเอง แต่เบนเนี่ยก็ไม่คิดแบบนั้นเพราะปกติแล้วคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยมักไม่ค่อยใช้วิธีแบบนั้นในการปิดชีวิตตัวเองเบนจึงถามคนเก็บศพว่าแกรี่ใช้อะไรในการสังหารตัวเองเขาจึงตอบกลับเบนว่าเศษกระจกเบนพอได้ยินแบบนั้นจึงรู้ทันทีว่ากระจกพวกนั้นต้องเกี่ยวข้องกับการตายของแกรี่แน่ จากนั้นเบนจึงขอดูแฟ้มคดีการตายของแกรี่ โดยหลังจากที่เขาได้ดูแฟ้มคดีทั้งหมดเบนก็ได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติบางอย่างเพราะในภาพถ่ายการตายของแกรี่ที่ตำรวจถ่ายมานั้นเศษกระจกในมือที่แกรี่ถืออยู่มันไม่มีรอยเปื้อนติดอยู่เลยสักนิดแต่หากมองเข้าไปในกระจกที่ตั้งอยู่แถวนั้นจะเห็นว่าเศษกระจกที่อยู่ในมือของแกรี่มันเต็มไปด้วยเลือดเบนจึงบอกว่าบางทีกระจกอาจบังคับให้แกรี่ต้องทำแบบนั้นมันอาจทำให้เขาเห็นภาพบางอย่างที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่เอมี่เนี่ยก็ยังไม่เชื่อเบนเธอคิดว่าเบนอาจหลอนไปเองก็ได้มันเลยทำให้ทั้งสองเริ่มมีปากเสียงกันก่อนที่เบนจะได้กลับไป จากนั้นก็ตัดมาที่แองจี้หรือน้องสาวของเบนกลางดึกในคืนวันเดียวกันในขณะที่เธอกำลังจะอาบน้ำเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นกับเธอพอหลังจากที่แองจี้เข้าไปอาบน้ำได้สักพักจู่ๆเงาสะท้อนที่กระจกของเธอก็ได้โผล่มาและเริ่มใช้มือทั้งสองข้างฉีกปากของตัวเองออกมันเลยส่งผลให้แองจี้ตัวจริงที่กำลังอาบน้ำอยู่โดนมันฉีกปากออกไปด้วยเช่นกัน เช้าวันต่อมาตำรวจจะได้เข้ามาพบศพของแองจี้ที่กำลังนอนตายอยู่ในห้องน้ำส่วนเบนที่เพิ่งกลับมาเห็นเนี่ยก็ช็อกไปเลยครับเขารู้สึกเสียใจมากที่ทำให้น้องสาวของตัวเองต้องมาพัวพันกับเรื่องนี้ ในเวลาถัดมาเอมี่เลยเข้ามาปลอบใจเบนที่เพิ่งจะสูญเสียน้องสาวของตัวเองไปและถามว่าเบนจะกลับไปหาลูกที่บ้านก่อนไหมแต่เบนเนี่ยก็บอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้เพราะเขาไม่อยากให้ลูกต้องมาตกอยู่ในอันตรายแองจี้อยากให้เบนลาออกจากงานมันจึงตามมาเล่นงานเธอจากนั้นเบนจึงบอกว่าเขามีบางอย่างที่ต้องจัดการเอมี่เลยพยายามเข้ามาห้ามเบนเพราะเธอไม่อยากให้เบนต้องมายุ่งเกี่ยวกับคดีอันตรายแบบนี้แต่เบนเนี่ยก็ไม่ยอมฟังเขาต้องการจะจบเรื่องทุกอย่างด้วยตัวของเขาเองเพราะต่อให้เบนเอาเรื่องทุกอย่างไปเล่าให้คนอื่นฟังก็คงจะไม่มีใครเชื่อเขาแน่ โดยในคืนนั้นเบนเนี่ยก็ได้กลับไปที่ห้างเมนฟลาเวอร์อีกครั้งเพื่อทำลายกระจกบานใหญ่นั่นทิ้ง แต่ไม่ว่าเขาจะทุบตีมันยังไงกระจกบานนั้นก็ไม่เป็นไรสักนิดเขาเลยตัดสินใจใช้ปืนกระหน่ำยิงใส่กระจกบานนั้นทันที ซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ไม่สามารถทำอะไรกระจกบานนั้นได้เช่นกัน มันเลยทำให้เบนเนี่ยเริ่มจนปัญญาเขาได้ตะโกนถามกระจกบานนั้นว่ามันต้องการอะไรกันแน่ และไม่นานกระจกนั่นก็ได้ตอบกลับเบนโดยมันได้เขียนข้อความบนกระจกว่าเอสเซเกอร์ซึ่งมันเป็นข้อความเดียวกันกับที่เขาเจอในกระเป๋าตังค์ของแกรี่ ในเวลาต่อมาเขาจึงเริ่มไปหาข้อมูลเรื่องเหตุการณ์เพลิงไหม้เมื่อ15 ปีก่อน โดยชายคนที่ก่อเหตุเผาห้างมีชื่อว่าแบรี่ลูกและเมียของเขาได้เสียชีวิตไปอย่างปริศนา โดยแบรี่อ้างว่ามันเป็นฝีมือของกระจกในห้างเบนจึงโทรไปขอให้เพื่อนที่เป็นตำรวจของเขาช่วยค้นประวัติของแบรี่ให้หน่อย มันเลยทำให้เบนได้รู้ว่าแบรี่เนี่ยได้ตายไปนานแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเขาเนี่ยเคยถูกส่งตัวไปบำบัดที่โรงพยาบาลมาก่อน และในวันต่อมาเบนเลยตัดสินใจเดินทางไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้นเพื่อสอบถามเรื่องแบรี่หรือชายคนที่ก่อเหตุเผาห้าง ซึ่งพอมาถึงเบนก็ได้ดูวิดีโอการสอบปากคำของแบรี่โดยตำรวจพยายามถามแบรี่ว่าทำไมเขาถึงต้องจุดไฟเผาห้างแบรี่เลยตอบว่าเพราะเขาต้องการจะทำลายกระจกตำรวจจึงถามต่อว่าทำไมคุณถึงอยากทำแบบนั้น แบรี่จึงอ้างว่าเพราะมันฆ่าภรรยาและลูกของเขากระจกนั่นมันต้องการให้ผมตามหาเอสเซเกอร์แบรี่กล่าวซึ่งทันทีที่เบนได้ยินแบบนั้นเขาเนี่ยจึงรู้ทันทีว่าตอนนี้ครอบครัวของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย เบนจึงรีบเดินทางกลับไปที่บ้านของเอมี่และเริ่มนำกระจกทุกบานในบ้านของเธอไปทิ้งและไม่นานเอมี่เนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านของเธอซึ่งทันทีที่เธอกลับมาถึงเธอจึงรีบไล่เบนให้ออกจากบ้านของเธอไปทันทีเพราะตอนนี้เขาเนี่ยกำลังทำให้ทุกคนกลัว เบนเลยพยายามอธิบายว่ากระจกพวกนี้มันอันตรายมากซึ่งแน่นอนครับว่าคงไม่มีใครเชื่อเขาเรื่องพวกนี้อยู่แล้วสุดท้ายเบนจึงต้องยอมกลับไป แต่ทว่าในขณะที่เบนกำลังขับรถกลับจู่ๆเขาก็ได้มองไปเห็นภาพหลอนของแองจี้มันเลยเกือบจะทำให้เบนเสียหลักถูกรถ10 ล้อชน จากนั้นเบนจึงมองไปเห็นข้อความบนกระจกโดยมันได้เขียนไว้ว่าวัตถุที่เห็นในกระจกจะใกล้กว่าภาพที่ปรากฏ มันเลยทำให้เบนต้องกลับไปที่ห้างเมนฟลาเวอร์อีกครั้งโดยเขาได้ลงไปยังชั้นใต้ดินของห้างและพบว่าที่นั่นเนี่ยมันคือห้องใต้ดินของโรงพยาบาลที่ยังไม่ถูกทุบทิ้งไป จากนั้นเบนก็ได้บังเอิญไปเจอกับห้องลับห้องหนึ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้หลังกำแพงมันเป็นห้องขนาดใหญ่ที่มีกระจกเต็มไปหมด คืนวันนั้นเบนจึงติดต่อไปหาเพื่อนที่เป็นตำรวจของเขาอีกครั้งและขอให้เขาช่วยไปหารายชื่อคนไข้ของโรงพยาบาลเก่าแห่งนั้นมาให้หน่อยโดยเบนอยากรู้ว่าที่นั่นเคยมีคนไข้หรือข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับเอเซเกอร์หรือเปล่า จากนั้นในเวลาต่อมาเบนเลยเดินทางไปหาแลลี่หรือเพื่อนที่เป็นตำรวจคนนั้นโดยแลลี่ได้นำแฟ้มประวัติของโรงพยาบาลมาให้เบนและบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแอนนาเอเซเกอร์จากนั้นแลลี่จึงเล่าว่าที่โรงพยาบาลเก่าแห่งนั้นมันเคยเกิดคดีมาก่อนมันเป็นคดีที่แปลกมากแอนนาเอเซเกอร์เคยเป็นคนไข้ของที่นั่นและเธอตายตอนอายุแค่12เช้าวันที่6ตุลาปี 1952 หมอและพยาบาลได้พบว่าคนไข้ทั้งหมดได้หายตัวไปตอนกลางดึก คนไข้ทุกคนได้ไปรวมตัวกันที่ห้องโถงและเริ่มฆ่าฟันกันเอง คนไข้ทุกคนตายกันหมดรวมถึงแอนนาด้วย และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นโรงพยาบาลนั่นก็ถูกสั่งปิด ซึ่งหลังจากที่เบนได้ฟังเรื่องเล่าทั้งหมด เขาก็นำแฟ้มประวัติของโรงพยาบาลมานั่งอ่านดูอีกรอบ โดยเขาได้นั่งอ่านประวัติของแอนนาเอเซเกอร์ ซึ่งเธอเนี่ยถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเภท แอนนามักจะเห็นภาพหลอนและมีพฤติกรรมรุนแรง และพอเบนเริ่มอ่านไปอ่านมา เขาเนี่ยก็ได้สังเกตไปเห็นว่าเอกสารบางแผ่นมันมีข้อมูลที่ไม่ตรงกัน โดยเอกสารฉบับหนึ่งได้ระบุไว้ว่าวันที่ 4 ตุลาแอนนาเอเซเกอร์เนี่ยได้ถูกส่งตัวออกจากโรงพยาบาลแห่งนั้นแล้ว ซึ่งมันคือ 2 วันก่อนที่เหตุการณ์สังหารหมู่จะเกิดขึ้น นั่นจึงแปลว่าตอนนี้เธอเนี่ยอาจจะยังไม่ตาย แต่มาที่เช้าวันต่อมาเบนจึงเริ่มออกเดินทางตามหาแอนนาทันที แต่ทว่าในระหว่างทางจู่ๆเอมี่ก็ได้โทรมาหาเบนซะก่อน และบอกว่าตอนนี้ได้เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เธอได้มองไปเห็นบางอย่างในกระจก เบนที่รู้แบบนั้นจึงรีบขับรถกลับไปหาเอมี่ทันที และพอมาถึงเขาจึงนำสีมาทาทับกระจกทุกบานภายในบ้านของเอมี่อีกครั้ง ดูเหมือนว่าตอนนี้เอมี่จะเชื่อเรื่องที่เบนพูดแล้วนะครับ ทั้งสองได้นำทุกอย่างที่เป็นกระจกในบ้านไปทิ้ง โดยหลังจากที่ทั้งคู่จัดการกระจกภายในบ้านเสร็จ เบนจึงขอตัวไปจัดการเรื่องของเขาต่อ ซึ่งก่อนจะไปเอมี่เนี่ยก็ได้ขอโทษเบนที่เธอไม่ยอมเชื่อเขาแต่แรก และพอทั้งสองปรับความเข้าใจกันเสร็จ เบนก็ได้ออกเดินทางไปตามหาแอนนาต่อทันที โดยเขาได้เดินทางไปตามที่อยู่ในแฟ้มประวัติของเธอ จนสุดท้ายเบนเนี่ยก็ได้เดินทางมาจนถึงบ้านของแอนนา และพอมาถึงเบนก็ได้เจอกับหนุ่มคนหนึ่ง เขาเลยบอกไปว่าผมมาตามหาผู้หญิงที่ชื่อแอนนาเอสเซเกอร์ ซึ่งดูเหมือนว่าหนุ่มคนนั้นเนี่ยจะเป็นหลานชายของแอนนานะครับ จากนั้นปู่ของหนุ่มคนนั้นจึงได้พาเบนไปที่ห้องใต้ดิน และบอกว่าเขาเนี่ยคือพี่ชายของแอนนาเอง โดยปู่ได้เล่าให้เบนฟังว่าแอนนาหรือน้องสาวของเขานั้น มักจะมีอาการแปลกๆพ่อและแม่ของเขาเลยต้องสร้างห้องใต้ดินแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อกันไม่ให้เธอไปทำร้ายคนอื่น โดยพวกเขาคิดว่าแอนนาเนี่ยอาจจะถูกปีศาจสิง พวกเขาเลยตัดสินใจเชิญบาทหลวงและนักไสยศาสตร์จากทั่วประเทศมา แต่ทว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครที่สามารถช่วยเธอได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ที่เคนหรือหมอที่โรงพยาบาลจากนิวยอร์กได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเขา โดยหมอคนนั้นไม่คิดว่าแอนนาจะถูกผีสิง เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เขาคิดว่าแอนนาอาจป่วยเป็นโรคบุคลิกภาพซับซ้อน และกระจกก็อาจจะช่วยเธอได้ จากนั้นเขาจึงขอตัวแอนนาไปรักษาที่โรงพยาบาล โดยบอกว่าจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ เบนเลยถามปู่ไปว่า แล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหน เพราะเขารู้ว่าเมื่อหลายปีก่อนแอนนาถูกส่งตัวออกมาจากที่นั่นแล้ว ปู่เลยบอกว่าแอนนาเคยกลับมาที่บ้านและอาศัยอยู่กับพวกเขาพักหนึ่ง ก่อนที่จะเริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านของพวกเขา เบนเลยถามไปว่าเรื่องแปลกๆที่ว่าเนี่ยก็คือเรื่องกระจกใช่ไหม ซึ่งดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะใช่นะครับ หลังจากที่เรื่องแปลกๆเริ่มเกิดขึ้น พวกเขาเลยส่งตัวแอนนาไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ที่กระจกหาตัวเธอไม่เจอ มันคือวิหารเซนต์ออกัสติน ซึ่งทันทีที่เบนรู้แบบนั้น เขาจึงรีบมุ่งหน้าไปที่วิหารแห่งนั้นทันทีเพื่อตามหาตัวแอนนา และไม่นานเบนเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึง มันเป็นวิหารขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยแม่ชี เบนจึงเข้าไปที่นั่น และบอกว่าเขาต้องการพบแอนนาเอสเซเกอร์ จนสุดท้ายเขาเนี่ยก็ได้เจอตัวเธอ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เธอเนี่ยจะเป็นหนึ่งในแม่ชีที่วิหารแห่งนี้ เบนจึงเข้าไปเล่าให้เธอฟังว่าครอบครัวของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตราย และสิ่งที่เล่นงานเบนต้องการให้เขาตามหาเธอ เขาเลยต้องมาที่นี่เพื่อถามแอนนาว่าทำไมกระจกพวกนั้นถึงต้องการตามหาตัวเธอ แอนนาจึงเริ่มเล่าเรื่องของเธอให้เบนฟัง ว่าตอนที่เธอถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล หมอจะรักษาอาการป่วยของเธอ โดยการขังเธอไว้ในห้องกระจกเป็นเวลานานหลายวัน เพื่อบังคับให้แอนนาต้องเผชิญหน้ากับเงาสะท้อนของตัวเอง ซึ่งคนพวกนั้นเนี่ยคิดผิด มันไม่ได้ช่วยให้เธอหายจากอาการนั่นเลย เพราะสาเหตุมันเกิดจากอย่างอื่น และไม่ว่ามันจะเป็นอะไร สิ่งสิ่งนั้นได้ออกมาจากตัวของแอนนา และเข้าไปสิงอยู่ในกระจก และนับแต่นั้นเป็นต้นมา มันก็เริ่มสะสมวิญญาณของคนที่ฆ่าเอาไว้ ซึ่งพอพูดจบ แอนนาก็บอกว่าเธอเสียใจ แต่เธอไม่สามารถช่วยเบนได้ เพราะหากแอนนากลับไปที่นั่นอีกครั้ง ปีศาจนั่นก็อาจจะกลับมาเข้าสิงเธอ และใช้เธอเป็นทางผ่านเพื่อเข้ามาสู่โลกแห่งความจริง เบนจึงพยายามขอร้องแอนนาให้ช่วยเหลือเขา แต่เธอเนี่ยก็ทำแบบนั้นไม่ได้ เบนเลยบอกแอนนาไปว่า มีผู้คนมากมายที่ถูกกระจกบานนั้นฆ่า เพราะพวกเขาตามหาตัวคุณไม่เจอ ครอบครัวของคนพวกนั้นเลยต้องตายด้วย2 วันก่อนน้องสาวของผมก็เพิ่งจะถูกมันฆ่า ถ้าคุณไม่ช่วย ครอบครัวผมจะเป็นรายต่อไป แต่ถ้าว่าสุดท้ายแอนนาเนี่ยก็ยังไม่ยอมช่วยเหลือเบนอยู่ดี แต่กลับมาที่บ้านของเอมี่ เบนได้โทรกลับไปหาเธอ และถามว่าเธอปลอดภัยดีหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าไมเคิลหรือลูกชายของพวกเขาเนี่ยจะได้หายตัวไป และพอเอมี่เดินออกไปดูนอกห้อง เธอก็ได้เจอกับน้ำมากมายที่เอ่อล้นออกมาจากห้องน้ำ แถมกระจกที่ทาสีทับไว้ก็ดันถูกใครบางคนมาขูดออกอีก เบนจึงเตือนให้เอมี่ระวังน้ำพวกนั้นไว้ เพราะมันจะทำให้เกิดเงาสะท้อน และหลังจากนั้นไม่นานจู่ๆสายของเอมี่ก็ถูกตัดไป เบนที่รู้ว่าตอนนี้ครอบครัวของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย เขาจึงได้บุกเข้าไปหาแอนนาที่ห้อง พร้อมใช้ปืนบังคับให้เธอมากับเขา จากนั้นก็ตัดกลับมาที่บ้านของเอมี่อีกครั้ง ในขณะที่เธอกำลังเข้าไปปิดน้ำในห้องน้ำจู่ๆเดซี่ก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากห้องของไมเคิล ซึ่งพอเธอเดินเข้าไปในห้องนั้นเดซี่ก็ได้เจอกับภาพของเอมี่ในกระจก จากนั้นภาพสะท้อนของเอมี่ก็นำกรรไกรออกมา และเดินเข้าไปทำร้ายเดซี่ทันที แต่ในขณะที่เธอกำลังจะถูกมันสังหาร เอมี่ก็ได้โผล่เข้ามาช่วยลูกสาวของเธอไว้ได้ทัน เธอจึงรีบพาตัวเดซี่ไปที่ปลอดภัย จากนั้นเอมี่จึงเริ่มออกไปตามหาไมเคิลหรือลูกชายของเธอ โดยเธอได้ลงไปเจอไมเคิลที่กำลังยืนใช้มีดขูดสีที่กระจกอยู่ ดูเหมือนว่ากระจกนั่นมันจะกำลังหลอกไมเคิลให้ทำเรื่องพวกนี้อยู่ครับ ไมเคิลจึงรีบวิ่งหนีไปทันที เอมี่จึงพยายามตามหาลูกชายของเธอ จนสุดท้ายเธอเนี่ยก็หาตัวไมเคิลเจอ แต่ในขณะที่เธอกำลังจะเข้าไปหาไมเคิลจู่ๆเงาสะท้อนในน้ำก็ได้ดึงตัวไมเคิลลงไป แต่กลับมาที่เบนและแอนนา ตอนนี้ทั้งสองได้มาถึงห้างเมนฟลาเวอร์แล้ว แอนนาเลยบอกว่าปีศาจนั่นมันต้องการให้พวกเขาไปที่ชั้นใต้ดิน เบนจึงพาแอนนาเข้าไปที่ห้องใต้ดินตามที่เธอบอก ซึ่งพอมาถึงแอนนาจึงบอกให้เบนมัดเธอไว้กับที่นั่ง โดยเบนพยายามถามกับเธอว่ามันไม่มีวิธีอื่นแล้วใช่ไหม แอนนาจึงตอบว่าใช่ ที่เธอต้องทำแบบนี้ก็เพราะเธออยากช่วยครอบครัวของเบน แอนนากล่าว ก่อนที่เธอจะบอกให้เบนรีบกลับไปหาครอบครัวของเขาซะ แต่ยังไม่ทันที่เบนจะได้กลับขึ้นไป พิธีกรรมของปีศาจก็ได้เริ่มขึ้นซะก่อน วิญญาณของปีศาจในกระจกเริ่มทำอะไรบางอย่างกับแอนนา ร่างกายของเธอเริ่มสั่น ราวกับว่าเธอกำลังต่อสู้กับปีศาจตนนั้นอยู่ จากนั้นไม่นานจู่ๆกระจกภายในห้างแห่งนั้นก็เกิดระเบิด มันได้ระเบิดอัดร่างของแอนนาที่นั่งอยู่กลางห้อง จากนั้นกระจกทุกบานที่อยู่ในห้างแห่งนั้นก็ได้ระเบิดตามไปด้วย ซึ่งทันทีที่กระจกพวกนั้นถูกทำลาย มันเนี่ยก็ได้ปล่อยตัวไมเคิลไป โดยหลังจากที่เกิดระเบิด เบนจึงรีบเข้าไปดูอาการของแอนนาทันที แต่พอไปถึงเขาเนี่ยก็พบว่าตอนนี้ปีศาจนั่นได้เข้ายึดร่างของแอนนาไปเรียบร้อยแล้ว เบนจึงได้เข้าต่อสู้กับปีศาจตนนั้น ทั้งสองได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ก่อนที่เบนจะตัดสินใจยิงไปที่ท่อแก๊สจนมันเกิดระเบิด และจากแรงระเบิดนั้นมันเลยส่งผลทำให้ชั้นใต้ดินเกิดถล่ม เบนจึงพยายามอย่างสุดกำลังเพื่อหนีออกมาจากที่นั่น แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังจะหนีออกไปได้ เบนเนี่ยก็ดันพลาดท่าถูกกำแพงถล่มลงมาใส่ซะก่อน จากนั้นภาพก็ได้ตัดไป ตอนนี้ดูเหมือนว่าครอบครัวของเบนเนี่ยจะปลอดภัยแล้วนะครับ ทั้ง3สามารถรอดตายจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นมาได้ จากนั้นก็ตัดมาที่เช้าวันรุ่งขึ้น ดูเหมือนว่าเบนเนี่ยจะยังไม่ตายนะครับ เขาได้คลานออกมาจากซากใต้ดินที่ตกลงมาทับ และสามารถออกมาจากห้างได้สำเร็จ ตำรวจมากมายได้แห่กันมาที่นั่น เพราะเสียงระเบิดที่ดังขึ้น เขาได้เดินออกมาเจอกับโลเรนโซหรือยามตอนต้นเรื่อง แต่ไม่รู้ทำไมผู้คนแถวนั้นถึงทำเหมือนไม่เห็นเขาเลยสักคน จากนั้นเบนก็ได้มองไปเห็นป้ายชื่อของตำรวจ และพบว่ามันเนี่ยถูกเขียนกลับด้านอยู่ ซึ่งพอเบนลองมองไปที่รถตำรวจ ตัวอักษรทุกตัวก็ดูกลับด้านเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูกลับด้านไปหมด ราวกับว่าเขากำลังมองทุกอย่างผ่านกระจก เบนเลยตัดสินใจเดินไปที่ตึกแถวนั้น จากนั้นเขาก็ได้ใช้มือสัมผัสไปที่กระจก และไม่นานรอยมือของเบนก็ได้โผล่ขึ้นมาในโลกแห่งความจริง โดยไม่มีใครมองเห็นเขาเลยสักคน ซึ่งในฉากนี้มันเลยทำให้เราได้รู้ครับว่าเบนเนี่ยน่าจะตายไปแล้ว หลังจากที่เขาโดนซากตึกทับ วิญญาณของเบนก็ถูกดึงเข้ามาอยู่ในโลกแห่งกระจก และเขาก็ต้องติดอยู่ในนี้ตลอดกาล จากนั้นหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนไปทั้งหมด 6.1 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 15% ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด 44% ครับ หากคุณชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ